สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ อือหือไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ตอนนี้วงการหมอลำกำลังฮอตฮิต กระแสเล่นบทยุติบทบาท การเป็นนั่นเป็นนี่เยอะมากๆเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน แม้แต่บอสโจแห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง และศิลปินหลายๆคนเลยนะครับ ในวงสาวน้อย ก็เล่นคอนเทนต์นี้เช่นกันนะครับ และล่าสุดเพจทิติวุฒิวารุณ ก็เล่นคอนเทนต์นี้ด้วยนะครับ โดยโพสต์ข้อความว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขอยุติบทบาท ในการเป็นผู้ชาย ต่อไปนี้รับตำแหน่งเป็นเกย์น้อยเจ้าค่ะนะครับอือหือ เรียกได้ว่าเป็นที่ฮือฮากันเป็นอย่างมากเลยนะครับ ในโลกโซเชียลนะครับ ได้มีบรรดา เอฟ ซี ต่างๆ เข้าไปกดไลค์มากกว่าแสนแล้วนะครับ คอมเมนต์อีกเกือบ สี่พัน ข้อความนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน มีทั้งคนดังและดารานะครับ โดยคุณเบียร์ใบหยกและคุณแท็กพระรันยูก็ได้โพสต์ข้อความเข้าไปนะครับ ทำให้บอสบิ๊กถึงกับโพสต์ว่าเพิ่งรู้ว่าพี่ๆดาราก็ติดตามเราอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอเค ขอนแก่นยินดีต้อนรับนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน จากคอนเทนต์ยุติบทบาทของบอสบิ๊กนี้นะครับ ทำให้ได้รู้ว่า คนดังนักธุรกิจหมื่นล้านนะครับ คุณเบียร์ใบหยกนะครับ จะมาที่ขอนแก่นในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ พฤศจิกายน หกแปด นี้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เป็นที่น่าสนใจของบรรดา เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นอย่างมากเลยนะครับ ที่มีคนดัง นักธุรกิจหมื่นล้านให้ความสนใจกับโพสต์นี้ด้วยนะครับ ที่บอสบิ๊กได้สร้างกระแสให้กับวงการหมอลำและชาวโซเชียลนะครับ ก็ได้มีนักข่าวหลายๆช่องเลยนะครับ ที่ลงข่าวนี้ ของบอสบิ๊กนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน โดยล่าสุดเพจธนงศักดิ์ศรีสุพรรณ ซึ่งเป็นผู้จัดการคิวของวงโตเกียวนะครับ ก็ได้โพสต์ข้อความว่า ล่าสุดช่องอมรินทร์ทีวี โทรมาขอสัมภาษณ์บอสบิ๊กหลังเวทีคืนนี้ ฮ่าฮ่าฮ่านะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน บอสบิ๊กจอมคอนเทนต์อยู่แล้วนะครับ ทำคอนเทนต์สร้างรายได้ให้กับตนเองอย่างมหาศาลเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีฝั่งตรงข้าม จะเอาโพสต์นี้ของบอสบิ๊กที่โพสต์ยุติบทบาทเป็นผู้ชายมาโจมตีอย่างไรก็ช่างนะครับ จะมาบูลลี่อย่างไรก็ช่างนะครับ แต่นี่มันคือคอนเทนต์ที่สร้างรายได้อย่างมหาศาลเลยนะครับ ให้กับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน และตัวบอสบิ๊กเองก็ ได้รับความสนใจเป็นวงกว้างเลยนะครับ ในสังคมสื่อสารมวลชนต่างๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ออกข่าวทุกเพจเลยนะครับ การจะเป็นเกย์หรือไม่เป็นเกย์นี่มันไม่ใช่ปัญหาของสังคมอะไรเลยนะครับ ขอแค่เป็นคนดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน จะเป็นเกย์ไม่เป็นเกย์นะครับ ตัวบอสบิ๊กรู้ดีที่สุดนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ใครจะว่ายังไงก็ไม่ได้สนใจนะครับ บอกหัวซ่านะครับ ตัวเองรู้ตัวเองดีที่สุดนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน บางทีบอสบิ๊กอาจจะรำคาญก็ได้นะครับ เหล่าบรรดา เอฟ ซี ติ่งหมอลำที่คอยแซะคอยว่าเป็นเกย์บ้างเป็นตุ๊ดบ้างนะครับ ก็เลยประชดแม่งมันเลย <laughs> นะครับ บางทีก็เห็นบอสบิ๊กสวมชุดผู้หญิงนะครับ แต่งเป็นหญิงทำคอนเทนต์เรียกยอดวิวเป็นหลักล้านเลยนะครับ นั่นเงินล้วนๆนะครับ เขาเรียกว่าสร้างวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เงินล้านรับทรัพย์เต็มๆนะครับ บอสบิ๊กอยู่เหนือดราม่านะครับ การสร้างคอนเทนต์เป็นการตลาดของบอสบิ๊กนะครับ ที่ชาญฉลาดเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพื่อแผ่รายได้ให้กับ เอฟ ซี และ สื่อต่างๆด้วยนะครับ บอสบิ๊กก็อยู่ในกระแสตลอดนะครับ จะไปไหนมาไหนนี่ก็มีแต่ผู้คนให้ความสนใจนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ไม่ต่างจากดาราดังท่านหนึ่งเลยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับสำหรับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ นักข่าวเอาไปลงเยอะมากเลยนะครับ โพสต์ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนนี้นะครับ หลังจากโพสต์นี้ลงนะครับ ก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็น นะครับ เป็นบางส่วนนะครับ มันเยอะจริงๆเลยนะครับ บางท่านก็บอกว่า โอ้ยบ่รู้จักคอนเทนต์ทันกระแสหรือคะ ช่วงนี้มีหลายที่ชอบยุติ เขาก็เลยเล่น ช่องเพจดังๆ เอาไปจับเป็นข่าวใหญ่ โอ้ยน้องืดนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าเห็นไหม เขาโพสต์เกย์น้อยแป๊บเดียว ดังทั่วประเทศ คนฉลาดนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านสุดท้ายก็บอกว่า รันไปทั่ววงการแล้ว ดังทั่วทีปทั่วแดน ฮ่าฮ่าฮ่านะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน นี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนที่คอมเมนต์เข้ามาในเพจของทิติวุฒิวารุณนะครับ